สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglifeblog และเว็บไซต์ ITCOOLGANG.com ทุกท่านนะครับ ก็แน่นอนว่า มีคนเรียกร้องที่อยากจะเห็นการรีวิวเปรียบเทียบกับคู่นี้ครับ นั่นก็คือ 2 พี่น้องจากบ้านเดียวกัน แต่ว่าความสามารถนั้นที่เรียกได้ว่าห่างกันอยู่พอสมควร ระหว่าง realme GT Master Edition และ realme GT NEO 2 ด้วยความที่ราคามันชิดกันพอดีนะครับ ก็เลยทำให้ มีคนเอามาเปรียบเทียบกันเยอะ แล้วบอกว่าเอ้ยไม่แน่ใจว่าสรุปจะเลือกอะไรดี คลิปนี้เรามีคำตอบให้คุณครับ สำหรับในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ ตัวแรกที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องของดีไซน์และรูปร่างของมันนะครับ โดยเราจะเริ่มจากทางฝั่งซ้ายก่อนเพราะว่าเปิดตัวก่อนนะครับนั่นก็คือ realme GT Master Edition นะครับผมจะปิดหน้าจอของ GT NEO 2 ไปก่อนพร้อมกับความด้านหลังด้วยนะครับ โดยมือถือรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับเป็นแบบ Super AMOLED นะครับความสว่าง 1,000 นิตนะครับ แล้วก็ยังเป็นหน้าจอขนาด 6.43 นิ้ว นั่นหมายความว่าหน้าจอของมันค่อนข้างที่จะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับอย่างชัดเจนมาก ข้อดีของความเล็กของมันก็คือว่าตัวการถือ sizing ของมันนั้น ยังคงมีเอกลักษณ์ที่ดีอยู่นะครับสำหรับในส่วนนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ realme GT NEO 2 นะครับ ก็จะเพิ่มขนาดหน้าจอเป็น 6.62 นิ้ว ใหญ่โตอลังการใช้ได้เลยใช่ไหมครับ เห็นแบบนี้ แน่นอนครับว่าความใหญ่โตของมันนั้นก็มีจุดเด่นก็คือมันสามารถที่จะให้พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางมากกว่า หน้าจอของมันนั้นมีเทคโนโลยีที่สูงกว่านะครับ โดยเป็น AMOLED เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น 120 Hz เหมือนกัน ความสว่างนั้น 1,300 นิต นั่นหมายความว่าถ้าเราปรับความสว่างจนสุดเนี่ยมันสว่างกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ในเรื่องของ HDR10 Plus ตัวนี้ก็รองรับนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เรารับชมภาพต่างๆ นั้นนะ ตัวของ realme GT NEO 2 นั้นก็จะเด่นกว่าอย่างชัดเจนครับ ต่อมานะครับเราจะพูดถึงในเรื่องของส่วนที่เหลือนะครับ ในเรื่องของดีไซน์นะครับ เมื่อเราวางแบบนี้นะครับ ก็สังเกตว่าหน้าจอของมันก็มีผลกับความยาวของตัวเครื่องนะครับ โดยปุ่มต่างๆนะครับ ก็ยังคงมีลักษณะที่วางคล้ายกันนะครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ มีไมโครโฟนนะครับ เหมือนกัน แต่ว่าขอบของ GT NEO 2 นั้นจะเน้นเรื่องของความดิบนะครับ แต่ว่า Master Edition ก็คือ Master ครับ มันเน้นของความสวยงาม เนี่ยครับปุ่มต่างๆยังคงวางตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนั่นก็คือส่วนนี้ครับคือช่องใส่ซิมของ GT Master นะจะอยู่ทางด้านข้างนะครับส่วน ตัวของ Neo 2 นะครับจะอยู่ทางด้านนี้ และ ตัว GT Master Edition จะเป็นรุ่นเดียวที่ยังมีช่องเสียบหูฟังอยู่เช่นเดียวกันกับตัวของ realme GT รุ่นปกติด้วยนะครับแต่ว่า GT NEO 2 นั้นถูกตัดไปเรียบร้อยนะครับ มีช่องชาร์จให้นะครับเหมือนกัน แล้วก็ลำโพงตำแหน่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่า หลายคนก็สังเกตว่าเอ้ยมันแตกต่างกันจริงไหมกับอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ลำโพงนะครับคือลำโพงตัวเครื่อง ส่วนบนตัวนี้เป็น GT NEO 2 นะครับ ก็จะสังเกตว่าลำโพงนั้นค่อนข้างเด่นชัดเลยนะฮะส่วนทางของ Master Edition นั้น ลำโพงก็จะเก็บค่อนข้างเรียบร้อยกว่านะครับ เก็บเรียบร้อยก่อนนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวนี้มันไม่มีสเตอริโอนั่นเองครับถ้าอยากได้สเตอริโอนั้นก็ต้องเป็น Neo 2 เท่านั้นครับดังนั้นเสียงก็จะดังกว่าอย่างชัดเจนมากก็ สามารถที่จะย้อนไปดูคลิปที่เคยทำรีวิวไปก่อนหน้านี้ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผม จะทำให้คุณดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้อ่ะเดี๋ยวผม insert ให้คุณดูว่าลำโพงของ2ตัวเครื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูด้านหลังกันต่อครับ ลูกเล่นต่างๆนะครับเราจะขอข้ามไปทั้งหมดเพราะว่ามีความเหมือนกันนะครับก็คือมันสามารถที่จะใช้ Android 11 ได้และอัปเดตได้ด้วยเป็น Android 12 นะครับ Realme UI 2.0 มีเหมือนกันทั้งคู่แต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับคือปุ่มตรงนี้ครับคือปุ่มโทรของทาง GT Master นั้นจะสามารถที่จะอัดเสียงได้เพราะว่าเป็น ฟีเจอร์ของทาง Realme เองแต่ถ้าเป็น ตัวของ GT Master นั้นจะเป็นแบบของ Google ครับก็คือ มันจะไม่สามารถอัดเสียงได้นั่นเองครับส่วน Message นะครับ ก็จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่า 2 ตัวนี้มันมีความแตกต่างกัน ในเรื่องไหนบ้างก็ถ้ามองถึงฟีเจอร์ข้างในนี้พูดเลยว่าไม่ต่างกันครับแล้วมันก็จะมี GT Mode ให้เหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่า ถ้าคุณต้องการศักยภาพที่เพิ่มขึ้น GT Mode ก็จะช่วยให้ คุณได้ทั้งหมดเลยครับต่อไปเราไปดูเรื่องกล้องกันดีกว่า สำหรับกล้องนะครับก็มีทั้งหมด 3 ตัวเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มต้นกับตัวหลักนะครับ เป็น 64 ล้านพิกเซลเท่ากันทั้งคู่นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ มุมกว้างนะครับ ก็จะไปอยู่ตรงกลางส่วนตัวของ Neo 2 นั้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มุมมองเท่ากันครับ 119 องศา แล้วก็ ตัว macro นะครับ อยู่ตำแหน่งต่างกันนะครับ โดยความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ คือสเปคเอาง่ายคือเท่ากันแทบทั้งหมดเลย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน มันอยู่ตรงนี้ครับ คือกล้องหน้าของมัน คือกล้องหน้าของมันเนี่ย คือถ้ามองจริงๆแล้วอะคือดูว่าเอ้ยตำแหน่งเนี่ยมันเหมือนกันเนาะ แต่ที่จริงเปล่าครับ คือความละเอียดนั้นตัวของ GT Master Edition นั้นจะอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะได้รูที่ใหญ่กว่านั่นเองครับ แต่ถ้าเป็น Neo 2 อยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าทั้งคู่ก็รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Full HD ได้นะครับ มี Gyro OIS มาให้ครับ เป็น ออกขออภัยครับ Gyro EIS ครับ ซึ่งเป็นแบบการสั่นอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง ส่วนฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ก็ยังคงเป็นแบบฉบับของ realme อยู่นั่นเองครับ แต่ว่าคุณภาพของภาพที่เราไปทดลองถ่ายมานั้นอ่ะ มันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือผมไม่พูดถึงฟีเจอร์อะไรเยอะ เพราะว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะแยะเท่าไหร่ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ นอกจากในเรื่องของโหมดเดียวกันนะครับ ก็คือ AI Color Portrait นั้น ตัวของ realme GT NEO 2 ก็มีให้ แต่ว่ามันจะมีโหมดหนึ่งที่มีความแตกต่างกันนั่นก็คือ สำหรับลูกเล่นในเรื่องของ Portrait ในวิดีโอนะครับ ตัวของ realme GT NEO 2 นั้นนอกจากในโหมดของการเปลี่ยนให้ background เป็นสีขาวดำแต่ว่าตัวแบบนั้นจะเป็นสีอยู่นะครับ ก็ยังมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ ที่เหมาะกับการใช้ก็คือนั่นก็คือ และทั้งคู่นะครับก็ยังมีลูกเล่นนี้ครับก็คือการถ่ายวิวแบบคู่นะครับ ก็คือกล้องหน้าและกล้องหลังถ่ายพร้อมกันนะครับ โดยเราสามารถที่จะเลือกกล้องหลังนั้นซูมได้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้แบบนี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ส่วนนี้ก็คือลูกเล่นที่คล้ายกันนะครับ ก็คือตัวของ AI Color Portrait นะครับ ก็คือสามารถที่จะทำให้ข้างหลังนั้นเปลี่ยนฉากเป็นสีขาวดำได้ อันนี้เป็นในตัวของ realme GT Master Edition นะครับ แบบนี้นั่นเองครับ ก็คือยังคงมีมาให้ทั้งคู่อยู่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้แบบไหนครับ ระหว่างแบ่งครึ่งหนึ่งหรือว่าเป็นแค่กรอบที่สามารถย้ายไปมาได้ครับ ส่วนเรื่อง performance นะครับ ก็แทบไม่ต้องพูดถึงอะไรกันให้วุ่นวายมากนะครับ ตัว realme GT Master Edition ก็จะทำได้น้อยกว่า GT NEO 2 เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ น้อยกว่าประมาณ 200,000 คะแนนเลยทีเดียวก็ถือว่า อ่ะมันสมตัวแหละ เพราะว่าขุมพลังที่ใช้นะครับ มันคือตัวนี้ประมาณ Mid Range ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเกือบไปเป็น Flagship Killer อยู่แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยตัวที่เหลือเนี่ยก็แทบไม่ต้องดูเลยครับว่ามันจะคะแนนแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของ performance ในการเล่นเกมกันดีกว่านะครับ โดยผมจะทดลองเกมนี้ก็คือ Assault Legend นะครับ โดยให้เราดูในเรื่องของภาพที่จะเคลื่อนไหวดีกว่าครับว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหน เอาละครับ เครื่องแรกที่เราจะมาทดลองในการเล่นเกมนะครับ นั่นก็คือ GT Master Edition นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถปรับเพิ่มแสงความสว่างอะไรของหน้าจอได้นะครับ นี่ ผมปรับให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ในการควบคุมเกี่ยวกับเกมนั้นมีความคล้ายคลึงกันทั้งคู่นะครับไม่ต้องอธิบายให้เยอะให้เจ็บคอ นะฮะ สิ่งที่มือถือรุ่นนี้แสดงออกมานะครับ ในการทดลองเล่นเกมครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างมีประสิทธิภาพที่ดีใช้ได้ แต่ว่าภาพนะครับยังเป็นรู้สึก แบบ 30 frame rate ก็ยังมีการกระตุกเป็นเรื่องธรรมดาของ มือถือตัวนี้นะฮะ แต่ถามว่ากระตุกมากไหม ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่า พอจะสังเกตได้ แต่ถ้าสมมติเป็นเกมที่มี performance กว่านี้ เช่นเกม Genshin Impact ที่เคย เล่นไปในตอน full review ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่า ภาพนั้นน่ะจะไม่ได้นิ่งเท่ากับตัวของ GT Neo 2 เพราะว่าตัวสเปคเองนะครับ มันก็จะมีข้อจำกัดนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเมื่อประสิทธิภาพของเครื่องที่สูงขึ้นอย่าง GT Neo 2 นะครับ มันจะออกมาเป็นอย่างไรครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น GT Neo 2 นะครับ ซึ่ง Neo 2 นั้นนะสังเกตก็คือนี้ผมเปิดเลเวลเสียงใกล้เคียงกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือทางของ realme GT Neo 2 นั้นเสียงจะดังกว่านะครับ อย่างชัดเจน เพราะว่าตัวลำโพงนะครับ มันเป็นลำโพงบนและล่างนะครับ ก็เลยทำให้เสียงนั้นดังกว่า และที่สำคัญนะครับ คือภาพที่ปรากฏอยู่นี้นะครับ มันลื่นไหลมาก มันเป็นแบบระดับ 60 frame rate เลยนะฮะ ก็ทำให้ภาพที่ออกมานั้นเนี่ย มันมีความลื่นไหลที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปิด ตัว GT Mode นะครับ แต่ภาพที่ออกมาก็ถือว่าทำได้ดีนะ ลื่นไหลใช้ได้เลยครับคุณ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเรื่องต่อไปที่เราจะพูดถึงนั้นคืออะไรกัน สำหรับในเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ทั้งคู่ก็แตกต่างกันพอสมควรเลยครับ ก็ GT Neo 2 ให้แบต 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ขุมพลังนั้นเป็น 870 ก็เลยจะกินไฟอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเล่นเกมบ่อยนะ ส่วนถ้าเป็น GT Master Edition นะครับ แบตเตอรี่กันที่ 4,300 มิลลิแอมป์นะครับ แต่เนื่องจากว่าขุมพลังประหยัดไฟกว่า เช่น 778G ก็จะทำให้แบตเตอรี่เหลือเยอะกว่านั่นเองครับ ดังนั้นก็เป็นเรื่องปกติ ส่วนระบบชาร์จไฟทั้งคู่ก็รองรับ Super Dart Charge กำลังอยู่ที่ 65 วัตต์นั่นเองครับ และเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อย ถ้าเป็นฝั่งของ GT Master นะครับ ก็จะได้ Bluetooth เวอร์ชัน5.2 นะครับ Wi-Fi 6 5G นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Neo 2 นะครับ ก็จะได้ Bluetooth เวอร์ชัน5.1 Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็ 5G เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ในราคาที่เรียกได้ว่า ใกล้เคียงกันพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันดีกว่าครับสำหรับมือถือคู่นี้ สรุปง่ายๆนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ ก็แน่นอนว่ามันก็มีดีมีเสียกันแตกต่างกันขอพูดกับ realme GT Master Edition ก่อนนะครับ แน่นอนว่าในการออกแบบนั้นผมค่อนข้างที่จะชอบวัสดุของมันนะครับ เป็นหนังวีแกน แบบเรียกว่า 2.0 เป็นหนังที่มีคุณภาพสูง แล้วก็กล้องนั้นคุณภาพถือว่าใช้งานได้เลย เพราะว่ามีทั้งหมด 3 เลนส์เช่นเดียวกันกับ GT NEO 2 แต่เรื่องของสีสันที่ได้นั้นคมชัดกว่า และกล้องหน้าก็มีความละเอียดที่ดีกว่า แต่ว่าอาจจะติดในเรื่องของประสิทธิภาพที่ผมว่า Snapdragon 778 นั้นอาจจะยังทำได้ไม่สมตัวกับ งบประมาณที่หลายคนตั้ง แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ามือถือรุ่นนี้มีช่องเสียบหูฟังมาให้ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกความโดดเด่นหนึ่งที่ GT Master Edition มอบให้และที่สำคัญครับสำหรับสี Voyager Grey นะครับก็จะเป็นลวดลายกระเป๋าที่มีการออกแบบโดยคุณนาโอโตะฟุกุคาวะนั่นเองครับ มันก็จะทำให้มีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามเป็นพิเศษ ส่วน realme GT NEO 2 นะครับ ก็คือตัวนี้สีเขียวโดดเด่นเป็นสง่าเลยนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าหน้าจอนั้นมีขนาดที่ใหญ่กว่า refresh rate หน้าจอนั้นพอๆกันไม่ได้แตกต่างกันอะไรกันเยอะ แต่ว่าในเรื่องของขุมพลังในตัวนี้นะครับ ก็ได้เป็น Snapdragon 780 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มีความแรงกว่าตัว GT Master Edition อย่างชัดเจนมาก โดยเฉพาะคะแนน benchmark ที่เรียกว่ากระโดดพอสมควรเลยทีเดียวทำให้การเล่นเกมต่างๆนั้นถือว่ามันจะทำได้ดีกว่า อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ gesture ที่จริงอ่ะมันมีทั้งคู่แหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องรอว่าซอฟต์แวร์จะออกมาแก้เมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณจะเลือกตัวไหนระหว่างถ้างบประมาณเท่ากันนะครับ ถ้าคุณเลือกตัวนี้นั่นหมายความว่าคุณเน้นประสิทธิภาพและการเล่นเกมที่ดีกว่า หน้าจอคมชัดและก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับ แต่เรื่องกล้องอาจจะไม่ได้แคร์อะไรมากมายนัก ฉันแคร์ในเรื่องของสเปค นี่คือคำตอบที่ดีนะครับ แต่ถ้าคุณแคร์ในเรื่องของภาพนิ่ง แล้วก็การถ่ายภาพโดยรวมนะครับ realme GT Master Edition ซึ่งได้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันกับ realme GT รุ่นที่เป็นเรือธง นี่ก็เป็นคำตอบที่ดีเหมือนกัน อย่างไรก็ตามทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ตัวเริ่มต้นนั้นก็จะเป็น RAM 8 GB กับ ROM 128 GB นะครับ ราคาแทบจะชิดกันไปเลยนะครับ 13,990 บาทนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเป็น GT Master Edition จะมีรุ่น RAM 12 ROM 256 GB มาให้เลือกด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วก็ลองวัดกันดูว่าคุณจะเอาอะไรระหว่างกล้องที่ดีกับสเปคที่ดี เพราะว่าโลกใบนี้ก็ไม่มีอะไร perfect อย่างไรก็ตามคุณก็ต้องเลือกมือถือที่เหมาะสมและก็balance กับชีวิตของคุณได้ นั่นคือคำตอบที่ดีที่สุดครับสำหรับคลิปรีวิวนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็น gadget อะไรนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook.com/bigglifeblog ครับ